สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวเอาใจสาววายหรือ Yaoi กันบ้าง ใครที่กำลังดูเรื่องไหนอยู่ หรือจิ้นคู่ไหนอยู่ก็เอามาบอกกันบ้างนะคะ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันจากเรื่องที่ห้า Free เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ไม่ได้ถูกเรียกว่า Yaoi อย่างเป็นทางการ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีเนื้อหาในเชิงรักใคร่เหมือนกับเรื่องอื่นๆ แต่เหตุผลที่สาววายส่วนใหญ่เลือกดู เพราะว่าเรื่องนี้มีแต่หนุ่มๆหน้าตาดี แถมยังหล่ออีกด้วย ทำให้อดใจไม่ไหวที่จะจิ้นกัน เรียกว่ามีฉากให้จิ้นกันได้แทบทุกตอนเลยล่ะค่ะ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่ม ชื่อฮารุ เป็นเด็กหนุ่มผู้หลงใหลในการว่ายน้ำ เขาว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กๆ และเขาเคยชนะการแข่งขันว่ายน้ำทัวร์นาเมนต์กับเพื่อนๆในชมรม แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เจอกับลิน หนึ่งในเพื่อนชมรมว่ายน้ำที่ทำให้ฮารุกลับมาเอาจริงเอาจังในเรื่องว่ายน้ำมากขึ้น และจัดตั้งทีมว่ายน้ำประจำโรงเรียน ร่วมกับเพื่อนๆสมาชิกชมรมว่ายน้ำของฮารุในอดีต เรื่องที่สี่ Love Stage เรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักสดใสโลกสวยค่อยเป็นค่อยไป เป็นเรื่องที่น่ารักมากๆค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวในสมัยเด็กของเรียวมะที่ได้ตกหลุมรักอิซึมิ เด็กที่มาถ่ายโฆษณาคู่กับตนเอง หลังจากนั้น สิบ ปี เรียวมะได้กลายมาเป็นนักแสดงชื่อดัง และได้เจอกับอิซึมิอีกครั้ง แต่เขากลับพบว่าอิซึมิเป็นผู้ชาย เรียวมะคิดว่าถ้าเขาหาวิธียืนยันกับตัวเองว่าอิซึมิเป็นผู้ชายจริงๆ น่าจะตัดใจได้ แต่เขาคิดผิดจึงเกิดเป็นเรื่องราวความรักแปลกๆและน่ารักขึ้น เรื่องที่สาม No six สำหรับคนที่นิยมสายแฟนตาซีก็ต้องเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ อาจเป็นวายไม่เน้นรักโรแมนติก แต่มีฉากจิ้นฉากฟินกระจายแน่นอนค่ะ เรื่องนี้เป็น anime แฟนตาซีไซไฟซึ่งบอกเล่าเรื่องราวในโลกอนาคต ที่มนุษย์ถูกแบ่งเขตที่อยู่อาศัยเป็นโซนต่างๆ และชิองเป็นเด็กหนุ่มชนชั้นสูง ผู้อาศัยอยู่ในโซนหก แต่วันหนึ่งเขาได้พบกับเนซึเมะเด็กชนชั้นล่างที่กำลังหนีการจับกุม หลังจากนั้น สี่ ปี ชิองได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม และได้พบกับเนซึเมะอีกครั้ง เนซึเมะจึงช่วยพาชิองออกนอกรั้วกำแพง และตอนนั้นเองที่ชิองได้รู้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่ Number Six ปกปิดเอาไว้ เรื่องที่สี่ Junjou Romantica สำหรับเรื่องนี้ถือว่าดังพอสมควร เพราะปัจจุบันมีทั้งหมด สาม ภาคแล้ว แต่ละภาคจะมีทั้งหมด สิบสอง ตอน ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของคน สาม คู่ได้แก่ คู่แรก มิซากิ เด็กผู้ชาย ผู้ต้องมาติวหนังสือเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย กับเพื่อนของพี่ชาย ซึ่งเพื่อนคนนี้ไม่ธรรมดา เพราะมีดีกรีเป็นถึงนักเขียนชื่อดัง แต่ไม่ธรรมดากว่านั้นก็คือ เขาดันเป็น homosexual นะสิ คู่ที่สอง เป็นเรื่องราวของคามิโจฮิโรกิ หนุ่มที่เพิ่งชอกช้ำจากความรัก ก็ต้องมาพบกับเด็กหนุ่มแปลกหน้า นาม คุซามะโนวากิ ที่มาขอให้เขาช่วยติวหนังสือให้ และคู่สุดท้าย มิยากิโย หนุ่มใหญ่ที่เพิ่งหย่ากับภรรยา และได้พบกับชิโนบุ เด็กหนุ่มที่บินตรงมาจากอเมริกา เพื่อมาสารภาพรักกับเขา ซึ่งความจริงเด็กหนุ่มคนนี้ก็คือน้องชายของภรรยาเก่าของเขานั่นเอง และก็มาถึงเรื่องที่หนึ่ง Sensitive Pornograph เรื่องนี้เหมาะกับสาวที่ต้องการความ hardcore กันเลยก็ว่าได้ เพราะเรื่องนี้ถึงจะเป็น anime สั้นๆ มีความยาวเพียงหนึ่งตอนแบ่งเป็นสอง part ที่บอกว่า hardcore ก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นวายค่อนข้างแรง ติดเรทสิบแปดบวกกันเลยทีเดียว เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคนสองคู่ คู่แรกคือยามาดะเซจิ นักเขียนการ์ตูนไฟแรงที่ได้ข่าวว่าฮานาซากิโซโนะผู้ที่เป็นนักเขียนการ์ตูนรุ่นเก่าที่เขาชื่นชอบ กลับมีนิสัยชอบนอนกับใครไม่เลือกหน้า แต่แล้ววันหนึ่ง หลังจากที่ทั้งคู่ได้พบปะสังสรรค์กันจนเมามาย ก็เป็นเหตุให้ทั้งคู่ต้องมาจบกันลงที่เตียงด้วยความบังเอิญ ความรักจึงเริ่มบังเกิดขึ้น ส่วนคู่ที่สอง อูเอนโนะเป็นหนุ่มผู้รักสัตว์อย่างเป็นชีวิตจิตใจ จึงทำงานรับดูแลสัตว์เลี้ยงสำหรับเจ้าของที่ไม่มีเวลาให้ แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้รับการติดต่อให้ไปดูแลกระต่ายที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง แต่เมื่อไปถึงแทนที่จะพบกับกระต่าย เขากลับพบเจอกับอาคิ ชายร่างเปลือยที่ถูกจับมัดเอาไว้ที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า เรื่องจะเป็นยังไงต่อก็คงต้องลองไปดูเอาเองนะคะ และนี่ก็เป็น anime ทั้งห้าเรื่องที่จะทำให้สาววายได้ฟินได้จิ้นกันกระจาย ส่วนใครที่มี anime เรื่องไหนอยากจะแนะนำก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ส่วนครั้งหน้าจะมาแนะนำ anime เรื่องไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ